สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับที่เคารพทุกท่านครับผมอยู่ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์อีกแล้วครับท่าน อัปเดตกันให้ชมกันทุกวันครับคุณผู้ชมครับวันที่ 24 พฤษภาคม 2568 ครับทักทายทุกท่านที่กำลังชมคลิปอยู่ในขณะนี้ทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาทัวร์กันในล่างคุณผู้ชม นะครับว่ามีอะไรที่มีเพิ่มเติมมาอีกนะฮะในส่วนของตลาดสดเมืองสุรินทร์ที่หลายท่าน request เข้ามาอยากจะเห็นเรื่องราวการอัปเดตเมืองสุรินทร์ว่าเขามีอะไรขายกันบ้างเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินทัวร์กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวตามผมมาได้เลยครับ จากความวุ่นวายของเมืองสุรินทร์ครับคุณผู้ชมอัปเดตกันให้ชมแบบนี้เป็นประจำครับ 24 พฤษภาคม 2568 ครับ นี่ฮะก็ จะให้ดูอาหารการกินของคนสุรินทร์เราบ่ได้อึดได้ยากได้พี่น้องเด้ออาหารการกินครบครันกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ วันนี้ไม่มีดอกดือเหรอ ช่วงนี้ไม่มีดอกดือเนาะอ๋ออ่ะ มานะครับ ครบครันกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของอาหารการกินนะครับนี่มะระลูกใหญ่ก็มี นะครับตรอบนะฮะแตงกวามะนาวพริกสดหอมแดงกระเทียมพริกแห้งพริกแห้งพริกผงนะถั่วฝักยาวสะเดา นะฮะผักชีนะผักกาดขาวผักบุ้งนะครับนี่ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะครับครบครันกันเลยทีเดียวนี่ฮะร้านของเพาะชายนะครับไข่เป็ดไข่เป็ดก็มี ไข่อะไรนะ ไข่ปลาก็มีอ๋อนี่ปลาไงอ๋อ ปลาก็มี อย่างนี้เลยนะครับนี่นะ อัปเดตกันให้ชมกันแบบนี้เลย ครบทุกอย่างครับเมืองสุรินทร์มีดีนะฮะอัปเดตกันให้ชม นี่ทักทาย 24 พฤษภาคมพี่เจี๊ยบว่ายังไงวันนี้
วันนี้โอเค
โอเคเนาะ ดีที่ฝนหยุดตกเนาะไม่งั้นพวกเราก็จะลำบากกันแบบนี้แหละนะ กันให้ชมกันแบบนี้ นะครับนี่ ผักพื้นบ้าน อาหารท้องถิ่นครับสุรินทร์มีดีฮะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมกันอัปเดตกันให้ชมอย่างนี้เป็นประจำฮะ นะฮะในวันที่ 24 พฤษภาคม 2568 ครับ
แน่ กูกระเมียนเมียวกระเมียน
นี่อาหารการกินครบ
รอหน่อมะม่วงกระเมียน
มะม่วงก็มีมะม่วงปลูกเอง
มะม่วงในสวนเอง
ขยันมากเลย
มะนาวก็มี
มะนาวก็มี มะไฟมีไหมมะไฟ ไม่มีโอ้เสียดายมากน่าจะมีมะไฟด้วย เนี่ยทางโน้นนะคุณผู้ชมครับนน นะฮะ มีไส้จรุเนื้อหมูนะฮะสดๆมาดูร้านพี่อายสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับอัปเดตกันให้ชมร้านพี่อาย ก็คือแม่ค้าตลาดสดเมืองสุรินทร์คนขยันอีกเบอร์หนึ่งที่ กำลังเก็บข้าวของกลับบ้านพี่อายจะกลับตอนไหนเนี่ย กำลังเก็บกลับแล้วโอ้มีตุ้มปรีงด้วยเหรอ
ครับผม
โอ้นี่
สองถ้วยเอาไหม
ไม่เอากินไม่เป็น
มะม่วงเอาไป
เยอะแล้วถุงละ20 บาทมะม่วง อันนี้ก็เป็นมังคุดคุณผู้ชมโลละ40 บาท ครบกันเลยทีเดียวนะครับก็ยังมีในส่วนของ เห็ดนะฮะ เห็ดประสัด หลังจากที่ฝนตกนะครับ นี่ก็มีในส่วนของชุด นะฮะ แมงแม่เป้งนะครับ แต่สัตว์กระเมียนเห็ดหวานก็มีนะฮะอันนี้โบแดงนะฮะ กินกับน้ำพริกโอ้อันนี้เหมาะอย่างยิ่งเลยนะถ้า ไปเจอกับจรวโดงนี่โอ้สุดๆเลยนะนี่ อร่อยเลยลิดได้ลิดจึงเลยทีเดียว โมนี่แม่ค้า แว่นตาเทระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียว นะครับอันนี้ก็มีไก่บ้านนะฮะ260 บาทตัวนี้300คุณผู้ชมเนี่ย นี่ฮะตัวนี้300ชุดส้มตำมีครบครันมี ผักพื้นบ้านอาหารท้องถิ่นสุรินทร์มีดีฮะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมกันอย่างนี้เป็นประจำอัปเดตกันให้ชมกัน ตลอดเลยนะครับนะฮะทุกวันนะครับของดีเมืองสุรินทร์วันที่ 24 พฤษภาคม 2568 ครับ จากช่องเนาะหนุ่มเมืองสุรินทร์เนี่ย นี่มีพวงกรองด้วย ยายก็ไปเก็บมาไปสอยมานะครับเป็นอาหารชั้นสูงครับถ้าไม่ไปสอยก็กินไม่ได้ เพราะอยู่สูงเนาะ เสียนัดว่ายังไงวันนี้ สบายดีโอ้นี่ฮะยังหล่อเหมือนเดิมเสมอรึม มา นี่อันนี้ร้านป้าสุ นี่วันนี้ขายดีบ่ อ๋อ เกลี้ยงเลยขายดีวันนี้ นะลูกค้าก็อุดหนุนกัน อย่างนี้เป็นประจำคุณผู้ชมครับขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะฮะ ขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับอัปเดตกันตลอดนี่มาระนะคุณผู้ชมครับนี่ เบาหวานความดันนี่ ดีมากเลยนะนี่ชุดส้มตำก็มี อย่างเงี้ยเลยนะครับนะ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยกันแล้วกันนะครับผมอัปเดตให้ชมกันอย่างนี้ ก็ฝากด้วยกันแล้วกันกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้กำลังใจ นะทุกคลิปที่ถ่ายทอดได้คุณผู้ชมได้ ชมกันนะครับก็อย่าลืมกันแล้วกันฝากไว้ด้วยกันแล้วกันฮะ ฝากเป็นกำลังใจไว้ด้วยเนาะ ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวเลยทีเดียว นะครับ นี่ ก็ลูกค้าก็มาจับจ่ายซื้อหาสินค้ากัน นะครับคุณแม่บ้านนะครับ ขาดเหลืออะไรก็มาที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ง่ายฮะครบทุกอย่างเลยมีครบทุกอย่างจากกระเบือยังเรือรบ นะ นี่อย่างนี้เลยครับกระเทียมพริกแห้งอะไรเงี้ยโอ้ จะกินต้มยำกินอะไรมาสุรินทร์จบที่เดียวจากตลาดสดนะฮะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างนี้ครับ ประมาณนี้กันแล้วกันนะคุณผู้ชมครับอัปเดตกันประมาณนี้กันแล้วกันในวันที่ 24 พฤษภาคม 2568 ครับน้องนมเมืองสุรินทร์ครับกดติดตามฝากกด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีด้วยนะสวัสดีครับ